สยบดราม่า แตกทุกประเด็นเรื่อง งานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนะครับ งานที่ มีข่าวมีข่าวออกมาโจมตีลุงนะครับว่า ได้ทำการนะครับจ้างนะครับจ้างคนให้มา ร่วมงานนะครับในวันบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตในวันที่เก้า มกรานะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ ผมจะมาแตกประเด็นให้ฟังนะครับเป็นทีละจุดละจุดก่อนนะครับ คือประเด็นคนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับผมในวัน นะครับในวันงานนะครับก็มีไม่ต่ำกว่าหลายพันคนกันทีเดียวนะครับ นะครับที่บอกว่าแสนคนนะคงจะเวอร์ไปผมผมไม่ถึงหรอกไม่มีใครมาเป็นแสนคนหรอกนะครับ แต่ที่นะครับบ่งบอกว่านะครับงานนี้เขามาด้วยใจกันจริงๆก็คือ คนที่นะครับเขามาจาก ทั่วสารทิศจริงๆนะครับเอายกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างทัวร์ของพี่อิสระอารมณ์ศิลป์นะครับ กับพี่เจ๊หมวย เจ๊หมวยนิดนะครับ ที่มาประมาณห้าคันรถบัสนะครับ ถ้านะครับลุงพลนะครับไปจ้างนะฮะ ไปจ้างคนมาจริงๆเนี่ย นะครับการค่าใช้จ่ายแต่ละหัวแต่ละหัวเนี่ยคิดดูนะครับไม่ต่ำกว่าห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าเขาจะมานะครับผม ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอนเพราะเขาต้องเสียสละลางานหนึ่งวันเพื่อที่จะเดินทางมาร่วมงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิต นะครับทีนี้ต้องลองคิดดูนะครับว่า รถห้าคันรถบัส นะครับผมที่เดินทางมา งานองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยนะครับลองตีเล่นๆนะครับว่าหนึ่งคันเนี่ยบรรจุคนได้ประมาณ อ่าหนึ่งหนึ่งคันรถนะฮะ ถ้าบรรจุคนได้ประมาณอ่า สักห้าสิบคนเนาะ ห้าห้าคูณพันไปก็ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นแล้วนะฮะอันนี้ตีตีเล่นๆนะอ่าเอาสักห้าร้อยแล้วกันห้ายี่ห้าสองหมื่นห้าแล้วทีนี้มาห้าคันนะ มาห้าคันก็ไปว่าแสนสองแล้วนะฮะ เงินแสนสองลุงจะเอาที่ไหนมาจ้าง ถูกไหมเออแล้วก็ เอฟ ซี ที่เขามาจาก ที่ต่างๆด้วยล่ะ อย่างเช่น เอฟ ซี ที่เขามานั่งอ่าศาลาเดียวกันกับผมเนี่ยก็มีบางคนมาจากปัตตานีนะครับ เอฟ ซี ที่มาจากปัตตานีคิดดูนะครับ ถ้าจะให้ลุงพลไปจ้างมาจริงๆเนี่ย ปัตตานีมา มาจำปาดงนะครับต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เหยียบหมื่นนะครับไปกลับเนี่ยหมื่นไม่ไม่อยู่นะพี่นะ ตีเล่นๆไปค่าเครื่องบินอย่างเงี้ย ค่าต่อรถทัวร์อย่างเงี้ย หลายหลายพื้นที่ต่อรถทัวร์มาก็ไม่ต่ำกว่าหลายพันแล้วนะ คิดดูไปกับค่ากินค่าที่พัก นะครับแล้วคนมานับหมื่นเพราะว่าถ้ารวมๆกันแล้วนะครับคนเข้าคนออกแต่ละวันเป็นหมื่นแน่นอน นะครับ แล้วจะ ลุงจะเอาเงินที่ไหนมาจ้างเอาคิดแค่นี้ก่อน นะครับ นะพวกพวกคุณคิดแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับเอาคิดง่ายๆนะครับตรรกะง่ายๆไม่ต้องป่วยนะตรรกะไม่ต้องป่วยนะครับเอาตรรกะปกติ นะครับทีนี้คนที่มาร่วมงานองค์ปู่ปาริจิต บวงสรวงเนี่ยนะครับแต่ละคนสังเกตไหมครับว่า จะมีคนที่มีลักษณะอ่าเป็นคุณแม่คุณป้าคุณยาย ก็ ถ้าให้คุณคิด เราคิดแง่แง่แง่ปกติก็คือคนส่วนมากประมาณ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคนที่มีอายุแล้วก็หมายความว่า นะครับ แม่แม่ อ่าป้าป้าแม่แม่นะครับ เหล่านั้นที่เขามาเนี่ยอยู่ในวัยเกษียณแล้วหรืออยู่ในวัยที่เขาไม่ทำงานแล้วคือ มีลูกหลานเลี้ยงแล้ว อ่ามีลูกหลานดูแลนะครับอยากจะบั้นปลายชีวิต นะอยากจะไปทำบุญ ในสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าแม่ๆแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นสายบุญอยู่แล้ว นะครับคือเรื่องที่บอกว่า จ้างมาเนี่ยแทบจะ เป็นไปไม่ได้เลยแทบจะนะครับตีเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกคุณเอาไปเล่นได้อย่างไร นะครับก็ไม่ว่ากันหรอกนะครับเพราะว่า ในในที่คุณเอาไปเล่นเนี่ยมันมีความอิจฉาริษยาเขาอยู่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้ในงานอ่ะคุณจะเห็นได้ว่า นะครับมีโรงทานมากมาย นะครับโรงทานมากมายคือถ้าให้ลุงพลเนี่ย ไปจ้างนะ ไปจ้างทุกคนมาทำโรงทานเช่น ซุ้มนี้ห้าร้อยซุ้มนี้พันหนึ่งซุ้มนี้ห้าพัน ซุ้มนี้หมื่นหนึ่ง นะครับผมถามหน่อยว่าลุงจะเสียเงินอีกเท่าไหร่ ห้าแสนก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่า วันนั้นเนี่ยโรงทานเป็นร้อยแล้วกินกันอ่ะทั้งวันทั้งคืนนะเออมีบริจาคกินกันทั้งวันทั้งคืนน้ำอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับตอนนี้น้ำ ที่เสี่ยบอยเป็นนำมาก็สองร้อยแพ็คเออประมาณเลยประมาณนี้แค่นี้ก็ บ่งบอกได้แล้วนะครับแล้วก็ผมสอบถาม เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ที่เขามานะก็มาจากทั่วสารทิศจริงๆนะครับดูจากการต่อแถวมาเอาบุญจริงๆผมถามหลายคนมาจากไหนมาจากสุพรรณบุรีก็มีอ่ามาจากเชียงใหม่อย่างพี่โอ๊ตเชียงใหม่อย่างเงี้ย เออนะครับก็เป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นมากับลุงกับป้าจริงๆนะครับแล้วเดินทางมาจากเชียงใหม่เงี้ย มา ขึ้นรถกับพี่อิสระเงี้ย นะครับแต่ละคนเขาต้องต้องจ้างมา ก็ไม่ต้องจ้าง นะครับ คือสังเกตไหมสิ่งที่เขามา สิ่งที่เขาได้รับก็คือได้รับบุญนะครับได้รับบุญได้มา ร่วมกันเป็น สะพานบุญนะครับแล้วสิ่งที่เขาได้รับกลับไปเห็นไหมอย่างเมื่อวานนะครับเมื่อวาน มีการถูกหวยอ่าถูกหวยรวยเบอร์กัน นะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับการรวยเบอร์ก็เป็นกับการเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชคใครโชคดีนะครับก็ได้รางวัลใหญ่ไป นะครับใครซื้อมากหน่อยก็ถูกมากหน่อยคืออันนี้เนี่ยนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้สนับสนุนให้พวกเราเล่นหวยหรอกนะครับแต่นะครับผมพูดถึงเรื่องบารมีที่ที่เรามาทำตรงนี้เนี่ยนะครับเขามาด้วยความสมัครใจไหม นะครับไม่ต้องจ้างมาหรอกนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขามาด้วยความเต็มใจมาด้วยความเสียสละเวลาอันเป็นส่วนตัวจริงๆ นะครับ คนที่เขาเป็น เอฟ ซี เขาศรัทธาในอะไรต่างๆนี่เขาศรัทธาเนี่ยเขาศรัทธากันมากๆอย่างผมผมก็ศรัทธามากๆผมศรัทธาในองค์ปู่ปริจิตรมากๆนะครับผมจะบอกให้นะเออใครมาบอกว่าองค์ปู่ปริจิตรเป็นปูนปั้นเป็น งูเขียวเนี่ยผมก็โกรธนะผมผมผมบอกตรงในความรู้สึก โดยส่วนตัวผมผมโกรธจริงๆนะครับ นะครับคุณมาพูดแบบนี้ได้อย่างไรคุณไม่เชื่อ คุณไม่ศรัทธา อันนั้นมันเรื่องของคุณนะครับแต่คุณจะมาเหมารวมแบบนี้ไม่ได้แล้วงานนี้นะครับงานนี้ลุงไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้จัดฉากไม่ได้สร้างภาพหรอก นะครับก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรความปรารถนานะครับหรือแรงปรารถนาจาก เอฟ ซี นะครับแล้วก็จาก จากหลายๆหลายๆท่านนะฮะหลายๆกลุ่มหลายๆท่าน มีความคิดเห็นต้องกันว่าจะบวงสรวงองค์ปู่มันก็เกิดเหตุการณ์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเห็นไหม เออนะครับผม งานนี้นะครับบอกตรงๆเลยนะครับไม่ต้องมีการจ้างเลย แม้แต่บาทเดียวด้วยซ้ำสำหรับคนที่เดินทางมาเนี่ย นะครับคนที่เขาจะไปเนี่ยยังไงเขาก็ไปอย่างผมเนี่ย ร่างกายผมป่วยอ่าป่วยขับรถ ขาก็บวมอย่างเงี้ยแต่ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะไป นะครับผมจะไปให้ได้ถึงขนาดไปถึงนครพนมแล้วรถผมยังเสีย นะ วันนี้รถผมยังเสียผมก็ต้องต้องไปให้ได้คือต้องเช่ารถ เช่ารถไปก็ต้องเช่ารถไปให้ได้ ส่วนรถคันนี้ซ่อมไว้ก็ต้องทำ เนี่ยคือแรงศรัทธาที่ความตั้งใจของเราที่เราจะไปกันจริงๆนะเออนะครับผม ผมคิดไว้แล้วแหละถ้ารถเป็นอย่างนี้ฉากฉากหนึ่งฉากสอง ฉากสามฉากสี่ฉากห้าจะเป็นยังไงผมมองไปก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรื่องแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่คิดให้มันเสียเวลานะครับมันให้มันตกไปเลยนะเออนะครับเรื่องที่บอกว่ามีการไปจ้างไปจ้งไปจ้างอะไรพวกนี้เนี่ย นะครับอยากให้คิดใหม่ซะ นะครับผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยเอาเวลาอันน้อยนิดนะครับที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไปทำความดีบ้างเถอะนะเออไปทำความดีสั่งสมความดีให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองซะบ้าง นะครับโลกจะได้น่าอยู่มากขึ้นกว่านี้ นะครับ เออคลิปนี้ขอบ่นหน่อยสักนิดนึง นะครับไม่มีอะไรมาก ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย